สนับสนุนโดยเบเน่พลัสบายเบเนฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
ผมไม่เคยเจอตัวจริงคุณหมอเลย <laughs> ขออนุญาตนะครับ ผมสนธิยาสวัสดี มาให้กำลังใจคุณหมอ ให้กำลังใจน้องๆ และให้กำลังใจผู้ที่รักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และเราจะไม่เสียแผ่นดินอีกต่อไปในอนาคตและวัน
ผมเรียนพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญมากมันหมายถึงการเสียดินแดนทางทะเลนะผมย้ำในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเสียดินแดนทางบกคือเขาพระวิหารไปแล้ววันนี้รูปการมันกำลังจะออกเหมือนเดิม รายชื่อ เพื่อมาย้ำเตือนรัฐบาล มาเรียกร้องรัฐบาลสามข้อนะ ข้อที่หนึ่ง ในเมื่อ เอ็ม โอ ยู นี้ทำให้เราเสียเปรียบ สร้างปัญหาแก่ชาติบ้านเมือง และยิ่งเดินยิ่งนำไปสู่การเสียดินแดนให้ยกเลิก MOU44 ครับ ข้อที่สองประชาชนคนทั้งชาติไม่ปฏิเสธการเจรจา เราสนับสนุนการเจรจาแต่ต้องเจรจาบนหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศที่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าของเราลากเส้นที่เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่ของเขมรลากเส้นตามใจชอบแบบนี้เจรจาไม่ได้ครับ ถ้าจะเจรจาต้องเรียกร้องให้เขมรถ้าจริงใจคุณเป็นประเทศเดียวในภูมิภาคที่ไม่เข้าสนธิสัญญาอันคลอสปีหนึ่งเก้าแปดสองคุณเข้าอันคลอสหนึ่งเก้าแปดสองและมาเจรจาแบบแมนแมนคุยกันครับ
เออใช่ แมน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 
และข้อที่สามเป็นข้อย้ำเตือนที่ผู้ใหญ่ฝากมา เป็นผู้ใหญ่ที่เคยทำงานกระทรวงการต่างประเทศและมีประสบการณ์เรื่องการเจรจาทางทะเลบอกว่า ย้ำนะครับ คุณอย่าให้นำไปสู่การขุดผลประโยชน์ทางพลังงานแบ่งโดยเด็ดขาดนะ ถ้าการขุดพลังงานแบ่งเมื่อไหร่เท่ากับว่ามันจะเข้าประเด็นกฎหมายปิดปากเราจะเสียดินแดนทางทะเลแน่นอนดังนั้นข้อนี้ขอเตือนเป็นกรณีพิเศษกับคุณนายกรัฐมนตรีครับ นี่คือภาพรวมข้อเรียกร้องและปัญหาต่างๆที่ผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็วันนี้นี่คือจดหมาย ที่เราจะส่งนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรายชื่อที่เพื่อนๆรวบรวมมาได้ หนึ่งแสนสี่พัน
ไม่ใส่หมวกอะน้อง
หกร้อยเก้าสิบเจ็ดรายชื่อ
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
และบอกกับรัฐบาลนะครับคุณอย่าสบประมาทพวกเรานะ วันนี้เราแค่มาเตือนคุณนะ ชาติบ้านเมืองนี่ทุกคนหวงแหนนะ ประเทศนี้ไม่ใช่ของพวกคุณคนเดียวนะไม่ใช่ตระกูลของพวกคุณนะ คนไทยฝ่ายถามให้ตระกูลคุณกับเขมรมันมีอะไรกันหรือเปล่า ทำไมถึงยอมเขมรแบบที่ว่ายอมหัวเด็ดตีนขาดอะไรก็ยอมเขา คุณแบ่งปันผลประโยชน์คุณไปเอาเขมรมาปล้นชาติไทยหรือเปล่า เราจะแบ่งกันผลประโยชน์ที่เขมรหรือเปล่า ผมย้ำแล้วว่าคุณมากล่าวหาว่าพวกเราข้างชาติแต่เราคือพวกชาตินิยมที่ต้องการให้ชาติเราเนี่ยมีประโยชน์สูงสุด นี่คือการเตือนนะฮะ ถ้าคุณยังไม่ฟังพวกเรา ผมเชื่อว่ารอบหน้าแสนคนนี้จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้มาดีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรไม่ให้เราเข้าไม่ว่าฮะเราสัมภาษณ์ตรงนี้ได้ แต่ขอเตือนพวกคุณว่าคุณชอบอ้างว่าคุณเป็นนักประชาธิปไตยนักประชาธิปไตยหาหาอะไรที่กลัวประชาชนวะ ผมจำได้ว่ารัฐบาลเผด็จการยังไม่ยังไม่กลัวประชาชนขนาดนี้เลยจะปล่อยจะทำอะไรก็ทำแต่รัฐบาลที่อ้างว่ามาจากการเลือกตั้งกลัวประชาชนวะไม่เข้าใจ นี่คือสาระที่ผมแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับถ้าใครจะซักถามอะไรเชิญครับการเมืองไม่ว่ากลุ่มมวลชนหลายๆภาคส่วนกังวลใจและสิ่งที่ผม happy มากคือที่กองทัพเรือขยับ ผมถือว่ากองทัพเรือแมนมากครับผมชมท่านฮะท่านผบตรผมชมท่านฮะ ท่านนี่แมนมากเหนือกว่ารัฐบาลหลายสิบเท่าตรงที่ ท่านยืนยันว่ากองทัพเรือลาดตระเวนตามประกาศที่ ประเทศไทยประกาศนี่ถือว่าชัดเจนและที่ท่านแมนที่สุดก็คือท่านจะจัดเสวนา ในวันที่สามแบบเปิดใจแล้วว่าใครจะมาก็ได้อันนี้ท่านแมนกว่ารัฐบาลเพราะรัฐบาลยังไม่กล้าจัด งั้นคำถามนะว่าหลังจากที่หลายภาคส่วนขยับผมก็เชื่อว่าความตื่นตัวของสังคมจะมากขึ้นไปอีกถ้ารัฐบาลยังเดินหน้าไปเรื่อยๆวันนั้น ผมเชื่อว่าจะมีม็อบมาบุกทำเนียบรัฐบาลครับ ผมอยากจะบอกรัฐบาลนะว่าอย่าลืมนะ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาถ้ามาเจรจาสำเร็จมันจบไปนานแล้ว ถ้ามัน win-win situation ก็คือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแฟร์ๆแล้วมันจะจบไปนานแล้ว ถ้าไปดูข้อมูลย้อนหลังเขาประชุมแค่สองครั้งเขมรก็ถามอยู่เรื่องว่าจะแบ่งกันยังไงผลประโยชน์จะแบ่งกันยังไงไม่คุยเรื่องการ เขตแดนทางทะเลดังนั้นการที่ท่านตั้งอ่ะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรผมย้ำว่าท่านตั้งไม่ได้ประโยชน์อะไรยกเว้นรัฐบาลชุดนี้ไปยอมเขมรอีก เพราะรัฐบาลชุดนี้ชอบยอมเขมรไอ้ถึงวันนั้นน่ะหายนะไม่ใช่เกิดประเทศไทยนะจะเกิดแก่รัฐบาลชุดนี้ครับ เขาโกหกประชาชน ผมย้ำนะนี่คืออีกจุดหนึ่งที่รัฐบาลโกหกประชาชนอะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลจะทำมันทำได้หมด ถ้ารัฐบาลฟังเสียงประชาชนต้องการจะยกเลิกมันมีกระบวนการทางการทูตมันมีวิธีการในการเจรจาเพื่อนำไปสู่การยกเลิกถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ลาออกไปเลย ผมย้ำเลยนะถ้าท่านมาบอกว่ายกเลิกไม่ได้จะมีปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะมีปัญหากับประเทศนู้นประเทศนี้เรื่องจิ๊บจ้อยแค่นี้ถ้าเจรจาไม่เป็นนะลาออกไป คืออย่างนี้ครับเพราะรัฐบาลชุดนี้มันเป็นนักธุรกิจที่โกง คือคิดแต่เรื่องผลประโยชน์แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นประโยชน์ชาติหรือประโยชน์ตระกูลอันนี้เป็นคำถามนะ แต่ผมย้ำนะว่าดินแดนสำคัญกว่าผลประโยชน์อื่น การที่คุณจ้องอ้างว่าครับแก๊สจะหมดน้ำมันจะหมดแล้วต้องรีบเอาขึ้นมาแต่ประเทศชาติจะเสียดินแดน คุณต้องรักษาดินแดนก่อนผลประโยชน์อย่างอื่นเอาขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้แต่การที่คุณจะเอาจากผลประโยชน์แล้วเสียดินแดนอย่างนี้ประชาชนยอมไม่ได้ครับ ผมท้ารัฐบาลนะ มาดีเบตกันเลยมาเจอกันเดียวๆก็ได้สามสามก็ได้ใครจัดก็ได้ท้า เพราะเรื่องนี้รัฐบาลชอบพูดฝ่ายเดียว มันจำให้ประชาชนสับสนรัฐบาลพูดทีเราต้องมาโต้ที ท่านไม่แมน อย่างนี้ถ้าไม่กล้าแบบนี้ลาออกไปเลย เชิญครับ มีคำถามอยู่ไหมครับ คือเราทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพราะเราถือว่าท่านมีอำนาจสูงสุดในการที่จะจัดการเรื่องนี้ คือผมไม่ไม่ทราบว่ารัฐบาลจะฟังประชาชนหรือไม่ถ้ารัฐบาลฟังประชาชนจะน่าจะส่งตัวแทนที่มีอำนาจมารับแต่ถ้าไม่ฟังประชาชนไม่ยากมันก็มีห้องในการ ลงรับอยู่แล้วอันนั้นไม่ยากเราไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เรามาสร้างประวัติศาสตร์ของชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง เราขึ้นมามาในวันนี้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติไทย และต้องการจะปกป้องดินแดนทางทะเลของประเทศไทย วันนี้มันมีรัฐบาลซื่อบื้ออยู่ชุดหนึ่งพูดอยู่นั่นว่าเกาะกูดเป็นของไทยเกาะกูดเป็นของไทยใครๆก็รู้ว่าเกาะกูดเป็นของไทย แต่คุณไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะเสียอาณาเขตทางทะเล พี่น้องครับ ผมเรียนพี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่สำคัญมากมันหมายถึงการเสียดินแดนทางทะเลนะผมย้ำในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้าเราเสียดินแดนทางบกคือเขาพระวิหารไปแล้ว วันนี้รูปการมันกำลังจะออกเหมือนเดิม มันจะทำให้เราเสียดินแดนทางทะเลในสมัยรัชกาลที่สิบ เราจะยอมไหมพี่น้อง และไอ้พวกนี้มันตลกมาก ผมไปอ่าน เอ็ม โอ ยู ให้พี่น้องได้เข้าใจมันมีแค่ห้าข้อไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่ข้อที่ตลกที่สุดคือข้อที่ห้าที่บอกว่าการเจรจาเขตแดนทางทะเลจะยังไงก็แล้วแต่ไม่กระทบสิทธิ์ของแต่ละฝ่าย เท่ากับว่าเจรจาแทบตายทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม เท่ากับว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้คุ้มครองเขมรในการลากเส้นทาบไปที่เกาะกูดเหมือนเดิมฮะและคุณจะไปเจรจากันทำไมล่ะ พวกคุณกำลังหลอกประชาชน คุณหลอกประชาชนที่จะปล้นพลังงานของชาติไทยไปแบ่งกับเขมร อย่างนี้คุณไม่ใช่ตัวแทนของประชาชน คุณเข้ามาปล้นชาติปล้นแผ่นดินไอ้พวกขายชาตินะ ย้ำนะครับอย่าดูถูกประชาชนนะอย่าคิดว่าเราอ่อนล้านะวันหนึ่งเราเข้มแข็งขึ้นมาเมื่อไหร่ คุณ เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีจะมา จริงหรือเปล่า
เขาวันนี้นายกรัฐมนตรีมีภารกิจที่ทำเนียบสิบเอ็ดโมงครับคุณหมอ
อ่าไม่เป็นไรปล่อยอุ้งอิงไปแทนเพราะว่านายกอยู่ถึงสิบเอ็ดโมงนี่ว่าจะมาหาเราที่นี่
ถ้าเขาฟังเสียงประชาชนเขาต้องมาครับคุณหมอ
คือผมเรียนคุณอุ้งอิงคุณคือนายกรัฐมนตรี เรื่องนี้นะใช้สามัญสำนึกใช้สติปัญญาใช้สมองอ่านจุดผิดพลาดของคุณที่คุณไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเขมรเขาไม่ได้ลากผ่านเกาะกูดเขมรเขาอ้อมเกาะกูดให้เราอันนี้คือจุดอันตราย คุณเป็นผู้นำประเทศคำพูดของคุณจะถูกบันทึกในสื่อในดิจิตอลเขมรจะเอาหลักฐานนี้ไปยืนยันว่าแม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ยอมแล้วเขมรยอมอ้อมเกาะกูด เท่ากับว่าพื้นที่อื่นๆเขมรมีสิทธิ์ เท่ากับว่าอันนี้คือจุดตายจุดอันตรายที่รัฐบาลชุดนี้กำลังสร้างปัญหา และผมบอกเลยนะครับพี่น้อง รัฐบาลชุดนี้ชอบอ้างว่า เราจะเสียเปรียบถ้าจะต้องไปขึ้นศาล ก็เพราะว่าเพราะคุณไปยอมเขมรแบบเรื่องไร้สาระเรื่องไม่เป็นเรื่อง การที่คุณไปยอมเขมรในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นเหล่านี้มันจึงนำไปสู่เงื่อนไขที่เขมรได้เปรียบคุณ ถ้าคุณแข็ง มีจุดยืนที่ชัดเจนอิงกฎหมายทางทะเลชัดเจนเหมือนเวียดนามเขมรจะไม่กล้ากลับประเทศไทย วันนี้รัฐบาลชุดนี้คุณอ่อนแอเกินไปในการปกป้องชาติครับ อย่าว่าหัวใจคุณอ่อนแอนะสมองคุณก็ยังน้อยเกินไปฮะ ผมไม่อยากจะบอกว่าผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนมาครั้งนี้เพื่อมาเตือนใช่ไหมครับ เรายังไม่มาไล่ใช่ไหมครับ ให้โอกาสพิจารณาให้ดีใช่ไหมครับ รอบหน้าใช้เดินหน้าไล่แน่นอนครับ ผมคิดว่าวันนี้น่าจะพอสมควรแล้วนะครับ ก็โอเคครับ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวจะมีตัวแทนนะครับ จากศูนย์ร้องทุกข์จะมารับเอกสารที่นี่นะครับคุณหมอครับก็วันนี้เรามีผู้ที่เกาะติดเรื่องนี้มาหลายคนนะครับคุณหมอ
โอเค ครับ
ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์กัญญาดาณหนองคายช่วยพูดถึงเรื่องการยกเลิก MOU สี่สิบสี่ นะครับ พูดเลยครับที่นั่นเลยครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนชาวข้างชาติทั้งหลายนะคะ สู้ไหมคะ ค่ะวันนี้นะคะเรานำเสียงของประชาชนชาวข้างชาตินะคะจำนวนมากกว่าแสนเสียงค่ะนะคะเป็นเสียงจากประชาชนที่อยู่ทุกซอกทุกมุมของประเทศไทยนะคะที่ ให้ยกเลิก MOU สี่สิบสี่ ค่ะนะคะโดยที่มีพรรคไทยภักดีเป็นตัวเชื่อมรวบรวมเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะคะ วันนี้และณบัดนี้นะคะเสียงของประชาชนชาวไทยนะคะได้เคลื่อนตัวมาประชิดติดทำเนียบแล้วค่ะ ดิฉันหวังว่าเสียงอันทรงพลังของประชาชนนี้นะคะ จะทำให้ผู้มีอำนาจที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลนะคะ ที่กำลังจะเอาสมบัติของชาติ ไปให้แบ่งให้แก่คนไม่กี่ตระกูลต้องหยุด และกลับมาฟังเสียงพวกเราค่ะ พวกเรานะคะอย่าไปฟังเสียงคนที่ด้อยค่าพวกเรานะคะ ว่าพวกเรานะคะ จะ มัวแต่นะคะคือจับผิดนะคะคือจะปกป้องเกาะกูดนะคะทั้งที่ นายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลนะคะออกมาบอกแล้วว่า เกาะกูดนั้นเป็นของไทยใช่ไหมคะนะ เกาะกูดนั้นเป็นของไทยแล้วพวกคุณนะจะมาสร้างความแตกแยกอะไรอีกนะคะก็จะมีเสียงบอกเรามาอย่างนี้แต่เราขอบอกพวกคุณว่านะคะ เรารู้อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยเรารู้นะคะว่าเกาะกูดเป็นของไทยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะไม่รู้ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เชื่อนะคะนะแต่ อันนั้นคือกลลวงค่ะ กลลวงนะคะของเขานะคะนะแต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆคือทรัพย์สินใต้ทะเลที่มีมูลค่าสิบล้านล้านบาทดังนั้นพวกเราจึงมาปกป้องอาณาเขตนะคะทางทะเลของประเทศของเราที่ยึดหลักตามกฎหมายสากลนะคะตามสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสอนุสัญญาที่ว่าด้วยไหลทวีปนะคะซึ่งไม่ได้ให้เขมรมาขีดเองตามความพอใจค่ะแล้วรัฐบาลก็ไปยอมรับเขตของเขมรค่ะ เรามารักษาก๊าซธรรมชาติเรามารักษาน้ำมันนะคะเรามารักษาทรัพยากรใต้ทะเลที่เป็นอาณาเขตของเราเพื่อไม่ให้นะคะระบอบทักษิณเนี่ยนำเอาไปแบ่งให้เขมรซึ่งมาอ้างขีดเขตแดนแบบมั่วๆใช่ไหมคะพี่น้อง ดิฉันเชื่อมั่นว่านะคะ ชาวกัมพูชานะคะ ที่รักความถูกต้องและเป็นธรรมนะคะต้องไม่เห็นด้วยกับผู้นำของเขา นะคะที่มาปั่นกระแสว่าถ้าหากยกเลิก MOU สี่สิบสี่ แล้วจะเป็นแนวทางให้เกิดความขัดแย้งและจะนำไปสู่สงครามนะคะดิฉันเชื่อมั่นว่าประชาชนสองประเทศไม่มีความขัดแย้งกันค่ะนะคะมีแต่นักการเมือง และนายทุนเท่านั้นนะคะที่คอยปั่นสถานการณ์คอยสร้างสถานการณ์เพื่อเอาผลประโยชน์นั้นกอบโกยผลประโยชน์นั้นมาแบ่งความร่ำรวยให้แก่กันค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้พี่น้องนะคะอย่าวางใจจงระวังนะคะจับตาดูเกาะกูดต่อไปนะคะถ้าหากเมื่อใดที่มีการเจรจาแบ่งผลประโยชน์และเขตแดนนะคะเราไม่รู้ว่านักการเมืองนะคะจะขายชาติไหมนะคะและเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังของกัมพูชานั้นนะคะ จะมีมหาอำนาจอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะจะเกิดเหตุการณ์เหมือนเขาพระวิหารไหมใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นจะเสียทั้งเกาะหรือทะเลให้เขมรหรือเปล่าค่ะนะคะ ค่ะวันนี้นะคะดิฉันทราบว่าอาจจะมีนักข่าวกัมพูชานะคะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะคะดิฉันก็จะขอบอกพี่น้องนักข่าวกัมพูชาว่าช่วยนำส่งนะคะข่าวสารไปให้อดีตนายกฮุนเซน และนายกคุณมาเน็ตด้วยว่า MOU สี่สิบสี่ คนไทยไม่ยอมรับค่ะ ช่วยไปบอกเขาด้วยนะคะ ว่าคนไทยไม่รับค่ะนะคะ นะคะดิฉันนะคะภูมิใจมากนะคะที่ได้มายืนอยู่กับนักต่อสู้นะคะร่วมกันในวันนี้นะคะ แล้วพวกเราถูกด้อยค่าว่าเป็นคนข้างชาติใช่ไหมคะ แต่เราจะขอบอกพวกคุณว่าเราไม่ขายชาติค่ะพี่น้องเราไม่ขายชาติใช่ไหมคะ ค่ะและวันนี้นะคะ เราได้นำส่งเสียงนะคะมากกว่าหนึ่งแสนเสียงของประชาชนนะคะนะที่ไม่เอาด้วยกับ MOU สี่สิบสี่ หวังว่ารัฐบาลนะคะ คงจะฟังเสียงประชาชนคงจะไม่มาทำเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดที่แบงค์ชาตินะคะแล้ว ถ้ายังเดินหน้านะคะถ้ายังเดินหน้าขายชาติแบบหน้ามืดตามัวนะคะไม่ทำตัวเป็นตัวแทนที่ดีของประชาชนนะคะพวกเราก็จะรวบรวมนะกันมาประชิดประชิดติดรั้วทำเนียบรัฐบาลนะคะจะมาทวงสิทธิ์จะมาทวงอำนาจของเราคืนนะคะแล้วเราก็จะมาขับไล่ รัฐบาลขายชาติอีกครั้งใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ครับขณะนี้ก็มี ตัวแทนมารับหนังสือแล้วครับจากสำนักนายกครับเชิญเลยครับตัวแทนฝั่งสำนัก นายกนะครับ ขอทางหน่อยครับพี่น้องครับอ่าหนังสือครับ หันหน้าทางสื่อมวลชนนะครับ คุณหมอครับ มีพี่น้องเราหลายท่านนะครับ ถามว่าทำไมคุณหมอตุงช้างมาครับ ช่วยช่วยปิดท้ายตรงนี้หน่อยครับคุณหมอ
ผมเรียนพี่น้องที่รักครับขอบคุณมากครับได้ได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับพี่น้องหลายท่านแปลกใจนะครับว่า ธงช้างนี้คือธงชาติของสยาม ในช่วงหลายร้อยเป็นร้อยปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้า ผมประทับใจภาพนี้เป็นภาพที่วันที่ฝรั่งเศส อัญเชิญธงชาติฝรั่งเศสลงที่จังหวัดตราดและอัญเชิญธงช้างขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อบ่งบอกว่า จากนี้ไปจังหวัดตราดจะอยู่ในรับการดูแลของสยามก็คือประเทศไทยในปัจจุบัน และที่สำคัญที่สุด ในสนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด กับฝรั่งเศสก็บ่งบอกชัดเจนว่าครอบคลุมไปถึงแหลมสิงห์และเกาะแก่งต่างๆรวมทั้งเกาะกูด ผมเอาธงช้างมาวันนี้ให้ภาพนี้สะดุดตานายกรัฐมนตรี ให้คุณได้รับรู้นะครับว่าธงช้างเนี่ย คือสัญลักษณ์ของการเป็นเจ้าของเกาะกูด วันนี้ไม่ต้องบอกประชาชนคนไทยคนไทยรับรู้อยู่แล้วว่าเกาะกูดคือของประเทศไทย แต่ที่คุณต้องตอบคนไทยทั้งประเทศว่าทำไมคุณยอมให้เขมรลากเส้นเขตแดนทางทะเลผ่านเกาะกูด ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ยอมในโลกใบนี้ไม่มีประเทศไหนเขายอม คำถามที่ต้องถามไปยังนายกรัฐมนตรี ต้องบอกพวกท่านนะฮะว่าที่ผ่านมาเวลาท่านพูดอะไรท่านโกหกประชาชนตลอด คนไทยจับได้ไล่ทันพวกท่านทุกอย่างมันจึงไม่แปลกใจที่พวกท่านไม่กล้าเปิดเวทีสาธารณะสู้กองทัพเรือยังไม่ได้เลยครับ ดังนั้นนี่ครับคือคำตอบครับธงช้างสัญลักษณ์ของเราครับที่บ่งบอกว่าเกาะกูดคือของประเทศไทยมาเป็นร้อยปีแล้ว และทำไมรัฐบาลเฮงซวยชุดนี้จึงไปยอมเขมรนักหนา ครับ